สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม วันนี้เราย้ายที่ทำการครับ มาที่บ้านมะมังครับ บ้านมะมังเนาะ แปลงของพี่สุชาติครับ ตำบลป่าชันครับผม อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ผมแต่งเลยเนี่ย เวลาเงี้ย อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ของสกายอยู่นู้นใช่ไหม ใช่ไหม ของสกายอยู่นู้นไหมเหรอ เออ อันนี้ถ้าเขา อันนี้มันเดิน มันกี่เมตรเนี่ย 7 เมตรใช่ไหม ก็คือถ้ามันเสร็จอย่างนี้เนาะ มึงแต่งตรงนี้ไปเลย เคลียร์แต่งไปเลยเนี่ย ให้จบ นี่ไม่ต้องโกยหรอก อันนี้เป็นโคกใช่ไหม โคกเขาจะเอาดินนี้ขึ้นมาแทนเลย ใช่ไหม เวลาวนนี้ มึงนี่ถึงตำแหน่งแล้ว มึงแต่งยีเลยเนี่ย แต่งตามเงี้ย ตรงนี้ช่างมันเนี่ย ตรงนี้พอเขาโยนอันนี้มันขึ้นมา มันก็ทางปิดเขาไง ใส่แต่งตรงนี้นี่ ตอนกูให้ใครมันเฮ้ย ไม่ต้องโยนหรอก อันนี้อะไรแล้วไหมนี่ มึงแต่งเลยเหรอ นี่ดูฝั่งนี้นี่ โมเดลนี้ครับ 1 ไร่ครับผม น่าจะเป็นสัดส่วน 1 ต่อ 1 ครับผมเนาะ บ่อมีอยู่สองบ่อครับ อันนี้เป็นบ่อแรกครับ บ่อที่ 1 ครับ ความลึกอยู่ที่ 4 เมตรครับ ตัวนี้ครับ บ่อเล็กครับ แต่เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ทำการโดยอาจารย์ไมล์ อาจารย์ไมล์ลาครับ ทำการโดยอาจารย์ปลั๊กครับ อาจารย์ปลั๊กสายโหดครับ ขับเจ้าคูโบต้า U55 แทนอาจารย์ไมล์ครับเนาะ วันนี้ไมล์สายลูบหายอีกแล้วครับผม โอ้ เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ ดินแปลกๆ ครับ ดินทางนี้ครับ แห้งกรังเลยครับ ไม่มีน้ำสักหยดเลยครับ วันนี้เกือบจบครับ เพราะว่าเสร็จคลองนี้ก็เหลือคลองไส้ไก่ เสร็จบ่อนี้ก็เหลือคลองไส้ไก่อย่างเดียวครับ อันนี้แค่นี้นะ ลึก อ๋อ เอ็งเจาะได้ไหมนะ อันนี้คลองไส้ไก่แค่นี้นะ มันเอง นั่นแหละ อันนี้ 1 ต่อ 1 เลยไหมนะ ฮับรู้ยังไงไหมนะจ๊ะ ฮับรู้ยังเนาะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ต้องเคลียร์สถานที่ จะไปดูที่บ้านประทัดบุด้วยไง ลึกเท่าไหร่วะ 4 เมตร อ่ะ 4 เมตรเองอะไร นี่มันไปไหน เมตรบอก อ๋อ แต่เมตรหนึ่งก็คือเจาะลงไปเลย ถอยเลยใช่ไหม นี่ฮะ ให้ดูแบบครับผม ความลึกทั้ง 4 เมตรทั้งสองแปลงครับผมเนาะ โอ้ แบบนี้งงมากเลยครับ เพิ่งเคยเจอในความลึก 4 เมตรครับ ทั้งสองบ่อครับผม วันนี้เกือบเสร็จแน่นอนครับ กับเจ้าเจดเรซซิ่งนะครับ กับปลั๊กสายโหดครับ อาจารย์ปลั๊กครับวันนี้ อาจารย์ปลั๊กกับอาจารย์เจดครับวันนี้ ทำการที่บ้านมะมังครับ ของพี่สุชาติครับ บ้านมะมังของพี่สุชาติครับ กับตำบลป่าชันครับผม ตำบลป่าชัน อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับสัดส่วน 1 ต่อ 1 ครับ โมเดล 1 ไร่ ดูคลองไส้ไก่ครับ อาจจะงงครับในคลองไส้ไก่ ผมงงคลองไส้ไก่ครับเนาะ คลองไส้ไก่น่าจะมีเส้นเดียวครับผม นี่ฮะ ให้มาดูพื้นที่กัน เป็นที่สวนครับผมเนาะ เป็นที่สวนแล้วก็ดินแห้งมากครับ ไส้ไก่มีเส้นเดียว วันนี้เกือบเสร็จแน่นอนครับผม กับหน้างานใหม่ของพวกเราครับวันนี้ครับ ย้ายมาแต่ช่วงเย็นครับเมื่อวาน แล้วก็มาทำการช่วง 4 โมงเช้าครับวันนี้ เกือบจบครับ แต่วันนี้บ่อน่าจะจบครับผม เพราะว่าบ่อความลึกอยู่แค่ 4 เมตรเองครับ น่าจะจบครับ น่าจะเหลือให้ขุดพรุ่งนี้ก็คือคลองไส้ไก่ครับผม แล้วก็ตอนนี้แปลงของพวกเรามีปัญหาครับ อยู่ที่ฝั่งอำเภอกระสังครับ เจอกับดินถล่มดินทลายครับ ตัวที่เจ้า XCMG ติดวันนั้นแหละครับ เลยมีปัญหาครับผม ตอนนี้ขุดไม่ได้เลยครับ ลัก ช่วย ตรงนี้ไม่ได้หรอก มันเคลียร์ มันมีคลองไส้ไก่ใช่ไหม คลองไส้ไก่ขุดดินแปะมานี่ไง คลองไส้ไก่เนี่ย ให้มึงคุยจะมึงต้องคุยจะยืมมันนี่ ที่ซ่อมประตู ไปเคลียร์ของนู้นเดี๋ยวให้เขาใช่ไหม พอเจ็ดมันโยนถึงแล้วใช่ไหม เราก็เคลียร์ เคลียร์เลย พอดีเลยนั่น ฝั่งนั้นเลย ไปเคลียร์นู้นแทน อันนี้ไว้นี่แหละ เพราะว่ามันต้องเหลือคลองไส้ไก่ปั้นใหม่ไง เสียเวลามาเดินเลย มึงเดินเข้าไปตรงเนี้ย ลงไปเนี่ย อย่าไปเหยียบ แล้วก็ขึ้นไปเคลียร์ฝั่งนู้น เคลียร์ขอบได้เลย มันจบตรงนู้นแล้ว มาดูการทำงานของเจดเรซซิ่งครับ กับสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ รู้สึกว่าบ่อจะใหญ่กว่าเดิมครับ เพราะว่า ความลึกมันแค่ 4 เมตรทั้งสองบ่อครับ แปลงนี้ครับ ลึก 4 เมตรทั้งสองบ่อครับ แล้วก็นี่ฮะ เอาไปเอามาครับ เต็มที่ไปด้วยครับ บ่อเกือบเต็มครับผมเนาะ เพราะว่าพื้นที่ 1 ไร่ก็ไม่ใหญ่มากมายครับเนาะ นี่ฮะ มาดูฝีมือครับผมเนาะ กับดินเหนียวครับผม ไม่มีปัญหาครับ ขุดอย่างนี้สบายๆ สำหรับพวกเราครับ ทีมงานพวกเราก็ทำงานมาหลากหลายพื้นที่ครับเนาะ และก็ไม่คิดว่าจะมาเจอหน้างานที่ว่าไม่เห็น ไม่มี เหมือนกับว่าเพิ่งเจอนี่แหละครับ ที่ว่าไม่มีน้ำครับ กับบรรยากาศช่วงนี้ฮะ ช่วงนี้ฝนตกชุกทุกวันครับ แต่ตรงนี้ไม่เจอน้ำเลย ถือว่าแปลกมากๆ ครับ กับสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม นี่ฮะ อาจารย์ปลั๊กนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เรื่องแต่งคันแต่งสโลปครับ การขับรถครับ เป็นได้หมดครับ รถเล็กรถใหญ่ครับ แต่ว่าน้องก็คือทางทีมงานนะ คือผมไม่ให้ขับครับ เพราะว่าต้องมาดูแลเรื่องของการขนเคลื่อนย้ายรถ เคลื่อนขนรถครับเนาะ เลยมีหน้าที่หลายอย่าง ดูแลรถซ่อมรถนะครับ มีหลากหลายหน้างานเนาะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาได้มาทำงาน หรือว่ามีเวลาได้ช่วยกัน แต่จริงๆ เรื่องฝีมือ เรื่องของทักษะในการขับนี่คือว่าสุดยอดอยู่แล้วครับเนาะ อันนี้เพิ่งแต่เวลาบ่าย 2 กว่าๆ ครับ วันนี้ก็ผมว่าบ่อนี้จบแน่ๆ ครับ กับโมเดลตัวนี้ครับผมเนาะ จบแน่นอน ต้องจบครับบ่อนี้ฮะ พรุ่งนี้ก็เริ่มขุดคลองไส้ไก่ช่วงเช้าก็ไม่เกินเที่ยงครับ ได้ย้ายแน่นอนครับ กลับบ้านพระธาตุบุครับ ตำบลป่าชันเหมือนกันครับเนาะ แต่ไม่รู้ว่าบ้านพระธาตุบุอยู่ตรงไหนครับ ยังไม่ได้ไปเลยครับ ยังไม่ได้ไปดูพื้นที่หน้าแปลงนะครับ ก็เลยมาถ่าย YouTube ให้ได้สักคลิปหนึ่งครับผมเนาะ แล้วค่อยไปหาเจ้าของแปลงครับ หาพื้นที่ครับเนาะ ไปดูพื้นที่หน้างานครับว่าจะทำงานได้หรือเปล่า แล้วก็เส้นทางการเดินไปครับเนาะ เส้นทางเรื่องของ เรียกว่าเส้นทางการย้ายรถครับ จะได้ไม่มีปัญหาในการทำงานครับผม โอ้โห ไม่มีน้ำออกสักนิดเลยครับ แล้วก็ไม่เฉอะไม่แฉะเลยครับตรงนี้ นี่ฮะ พื้นที่ข้างๆ ก็คือทุ่งนาฮะ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับเนาะ บรรยากาศก็มีแต่ทุ่ง มีแต่แปลงข้าวครับ แต่ตรงนี้แปลกมากๆ ครับ ไม่มีน้ำสักหยดเลยครับ นี่ฮะ ไม่มีน้ำยังไง ผมก็ไม่ทราบครับ เป็นที่โนนหรือเปล่าครับ เป็นดินเหนียวด้วยซ้ำครับเนาะ แล้วก็ขุดง่ายครับ ไม่เฉอะไม่แฉะเลยครับผม เดี๋ยวจะพามาชมแปลงที่ 1 ครับ กับการทำการช่วงเช้าของพวกเรากับเจ้า SK 200 ครับ ที่ทำการขุดเจาะเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เจ้าคูโบต้า U55 ครับ โดยอาจารย์ปลั๊กครับ แต่งสโลปแต่งคันเรียบร้อยครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ ดินเหนียวมันจะลูบคันไม่ได้สวยครับ มันเป็นดินเป็นก้อนครับ ถือว่าสวยงามแล้วครับแค่นี้ อันนี้เป็นบ่อที่ 1 ครับ เป็นบ่อเล็กครับผม บ่อโมเดลตัวนี้จะอยู่ทะแยงมุมครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่บ่อเล็ก บ่อเล็กครับ แล้วก็บ่อใหญ่ แล้วคลองไส้ไก่ก็อ้อมนี่ครับผมเนาะ เป็นคลองไส้ไก่อยู่ตรงนี้ครับผมเนาะ นี่ฮะ ก็หลากหลายโมเดลครับ มีสัดส่วน 1 ต่อ 2 3 ต่อ 2 1 ต่อ 1 แล้วก็ 1 ต่อ 3 ครับ ตรงนี้น่าจะเป็น 1 ต่อ 1 ครับ แปลงของคุณพี่สุชาติครับ บ้านมะมังครับเนาะ เพิ่งได้ยินชื่อนี่แหละครับ เราก็ไม่เคยมาพลับพลาชัยฝั่งตำบลป่าชันครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราครับที่ได้เดินมาทางมาทำงานฝั่งนี้ครับเนาะ แล้วเราก็ไม่ต้อง เราทำงานมาหลากหลายพื้นที่ครับ ของพวกเราก็ได้ทำงานอยู่พลับพลาชัยอยู่ที่ห้าหกแปลงครับ ก็อีกไม่กี่วันก็จบแล้วครับผม เพราะว่าเหลือพื้นที่การทำงานอีกสองแปลงก็เคลียร์แล้วเนาะ ก็น่าจะจบเรียบร้อยครับ แล้วก็จะได้กลับไปทำที่กระสังครับผม นี่ฮะ โอ้ ถ้างานอย่างนี้ขุดสบายมากครับผม คือดินแข็งช่างมันครับ ขอแต่ว่าอย่าดินเฉอะแฉะไปด้วยน้ำหรือต้องสูบน้ำครับ มันก็สร้างปัญหากับการทำงานของพวกเราครับ นี่ฮะ คลิปนี้ก็พามาชมทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ กับหน้างานใหม่ของพวกเรา น้องๆ ก็ย้ายมาตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวานครับ ย้ายมาด้วยกัน แต่ว่าผมยังติดธุระภารกิจวันนี้ครับ เลยไม่ได้มาช่วงเช้าครับ ได้มาช่วงบ่ายเลยครับเนาะ ขุดใกล้เสร็จแล้วครับ ที่จริงถ้าได้ลงงานแต่เช้าน่าจะจบด้วยซ้ำครับวันนี้ เหมือนแปลงเมื่อวานครับ 1 ไร่เราทำการ 1 วันครับ กับทีมงานหน่วยที่ 1 ของพวกเรา อาจารย์เจตเรซซิ่ง แล้วก็อาจารย์ปลั๊กครับ นี่ฮะ อาจารย์ปลั๊กวันนี้ควบคุมคอนโทรลเจ้าคูโบต้า U55 ครับ แทนอาจารย์ไม้สายรูปครับ อันนั้นก็หายทุกครับเนาะ ล่องหนบ่อยเหลือเกินครับอาจารย์ไม้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาด้วยนะครับเนาะ ทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับ ปั้นโคกหนองนา ฝากผลงานของพวกเราด้วยครับเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ